สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี วันนี้มาอีกแล้ว จะพาเพื่อนๆไปใส่กับอีกแล้ว นั่นข้างหน้านะ อ่าข้างหน้านั่นละ ลวกข้าวผาผ่า ยัด นี่ยัดระวาง เออยัดระวาง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลังไป ผมจะพาเพื่อนๆ ไปนะคุณนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับของผมเสียงในฟิล์มบาทนี่ สิพาพี่น้องเพื่อนๆและ เอฟ ซี บุกครั้งนี้ละลุงป้านะอาลุยกับผมเลย ไปพูดแล้วลุยกันเลย ผมชอบเดือด พูดแล้วลุยกันเลยผมชอบเดือดผมชอบเดือด นี่ ตีแรก อืมพี่นิกพี่นิกบอกว่าตีแรกไม่ได้ย้ายหมาย อ่า นี่นี่นี่หมายแถวนี้ พี่นิกเอามาโดว่าตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย นี่หมาย ไม่เป็นอย่างนั้นแหละมาถ้าไม่แดกมันก็ต้องไปแหละนี่ไปลุยลุย เอาหนูก่อนเอาหนูก่อนหนูก่อนหนูก่อนเอาหลังนี่แหละ และอันนี้โดนไหมโดนไหมโดนไหม อู้ยมันยังมามาอยู่เลยนี่ อ่า อ่า อุ้ยบ่มีปัญหาบ่มีปัญหาไปเฮาลุยใช่ดีนะเฮา เอาละส่งโดนแล้วมันก็ต้องเจอที่ครับบ้านนี้ ส่งโดนแล้วต้องเจอดิ คิดว่ามั่นใจเนาะ ร้อยทั้งร้อยมันต้องมาดิ เพราะว่าข้างบนนี้มันระแวงแล้วมันระแวงข้าวผม เอ้ยระแวงข้าวผม เอาเลยมินสุดๆขยับมาใกล้ๆผม เพราะว่ามันเสี่ยงไป มันเสี่ยงจริงๆ เพราะว่าผมว่ามินแห้งเลยมินแบบสุดๆไปเลย เอาละทิ้งมันตรงนั้นแหละ ไปเอา ไล่มาแต่หุ่นละ ไป คอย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 เบาเบาเบาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตราย ส่วนมากแล้วเวลาตี มันไม่กัดไม่สวบไม่หายใจ แต่พอดูไปไป ดูไปดูไป มันจะขึ้นให้ดูดิ อืมเวลาตีมันไม่หายใจ มันไม่ขึ้นด้วยซ้ำไป เวลาไม่ตีดูไปดูไปเดี๋ยวมันขึ้นให้ดู เออ มือนี่เอาเบ็ดมาอยู่เดี๋ยวดูขึ้นมึงแน่ ขึ้นมึงแน่ นี่ละ เอาหมองนี้เลยเฮา เอาตรงนี้แหละกับเพิงกับมานากับตรงนี้แหละเพิงไม่เพิงก็รู้ เอามันตรงนี้แล้วเฮา ไอ้ โอ้ย โอ้ยโดนแล้ว